ทำไมโจรในยุคคาวบอยถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้ และอาวุธรุ่นนี้คืออะไร มีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้นั้นก็คือ shotgun รุ่น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Winchester นะครับ เป็นแบบ Lever Action Shotgun นั่นเอง และต้องบอกว่าอาวุธรุ่นนี้เป็นที่นิยมของนายอำเภอผู้รักษากฎหมายนะครับ รวมไปถึงขบวนคุ้มกันรถไฟป้องกันการโดนปล้นจากโจรในยุคคาวบอยนะครับ และที่สำคัญ ปืนรุ่นนี้มีชื่อเสียงเนื่องมาจากในหนัง Terminator ทู อาร์โน ชวาเชเนเกอร์ก็ใช้เป็นอาวุธหลักอีกด้วย อย่างแรกถ้าเรามาดูในเรื่องของขนาดกระสุนนะครับ มีให้เลือกใช้แบบ สิบสอง เกจ และแบบ สิบ เกจ นะครับ ในส่วนของระบบกลไกในการยิงเนี่ยจะเป็นแบบ Lever Action ซึ่ง Lever Action เนี่ยก็คือจะเป็นกลไกนะครับที่จะทำการ reload กระสุนเนี่ยโดยใช้บริเวณด้านล่างของไกปืนนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในยุคคาวบอยเนี่ยปืน shotgun ที่สามารถยิงกันได้ติดต่อกันอย่างรวดเร็วเนี่ยก็มีรุ่นนี้เนี่ยแหละครับที่ทำชื่อเสียงเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญนะครับมันมีขนาดและรูปร่างนะครับที่คล้ายกับปืนไรเฟิลทำให้มีการจับถือและสามารถยิงได้อย่างแม่นยำนั่นเอง และการบรรจุแมกกาซีนครั้งหนึ่งนะครับสามารถรองรับได้ถึงหกนัดเลยทีเดียว เรียกได้ว่าในยุคที่โจรในยุคคาวบอยครองเมืองนะครับผู้รักษากฎหมายหรือนายอำเภอเนี่ยก็จะมีปืน shotgun แบบนี้ไว้คอยพิทักษ์บ้านเมืองนั่นเองนะครับ ที่สำคัญหน่วยทหารม้านะครับ หรือคนที่อยู่บนหลังม้าเนี่ยก็มักจะใช้อาวุธรุ่นนี้ในการยิงต่อสู้นั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมโจรในยุคคาวบอยถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้